วัดถ้ำขวัญเมืองตั้งอยู่ที่อำเภอสวี สิ่งที่น่าสนใจในวัดนี้ คือมีถ้ำหลวงปู่ขาว ที่เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปเก่าแก่องค์สีขาว และที่ยอดเขาขวัญเมืองมีพระเจดีย์สูง สิบเก้า เมตร ซึ่งบริเวณนั้นเราสามารถชมทัศนียภาพโดยรอบของวัดได้
อยาก
นอกจากนี้ยังมีโบสถ์หินอ่อนที่สร้างจากหินอ่อนทั้งหลัง หน้าบันและบานหน้าต่างประดับด้วยเซรามิก
เหงาแน่นใน
นับเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาด
ไปพบโลกที่กว้างใหญ่ และในวันนี้อยากให้เธอรู้ว่า ถ้ามีเวลาให้ฉันได้พาเธอไป